ถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละ ลงไปทำธุระหาซื้อของกินมั่ง นะครับ จิปาถะ มี3รูนะครับมี3ช่องทางนะครับเห็นไหมพี่น้องมันได้ กับได้นะครับได้
Or taxi same 1 hour 1 hour
ก็จะ ขอนั่งพักก่อนนะครับพี่น้อง
Or taxi same 1 hour 1 hour
ถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละ นะครับพี่น้อง ลงไปทำธุระหาซื้อของกินมั่ง นะครับ จิปาถะ อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ มี3รูนะครับมี3ช่องทางนะครับเห็นไหมพี่น้องมันได้ กับได้นะครับได้ โอเคนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องโอเคโชคดีบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องโอเคโชคดีบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผมทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกเรื่องหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มีครับ โอเคนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องโอเคโชคดีบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3 นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3 นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ เริ่มต้นคลิปใหม่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็จะลง ไปข้างล่างใต้ดินนะครับ ถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละ อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ ลงไปทำธุระหาซื้อของกินมั่ง นะครับ จิปาถะ อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ ลงไปทำธุระหาซื้อของกินมั่ง นะครับ จิปาถะทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกเรื่องหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มี ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3 นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3 นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ นี่ก็ลงบันไดเลื่อนนะครับพี่น้อง ลงไปทำธุระหาซื้อของกินมั่ง นะครับ จิปาถะ เริ่มต้นคลิปใหม่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็จะลง ไปข้างล่างใต้ดินนะครับ เดินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ พี่น้องลองสังเกตดูว่าคนที่ใช้รถไฟใต้ดินนะครับมันเยอะขนาดไหนไม่ใช่ทางนี้ออกทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกหรือหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มี ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3 นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3 นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ นี่ไงพุ่มเงินนั่งตรงนี้แหละ
和他人的安全，请配合工作人员的要求检查。
เดินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ พี่น้องลองสังเกตดูว่าคนที่ใช้รถไฟใต้ดินนะครับมันเยอะขนาดไหนไม่ใช่ทางนี้ออก เดินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ พี่น้องลองสังเกตดูว่าคนที่ใช้รถไฟใต้ดินนะครับมันเยอะขนาดไหนไม่ใช่ทางนี้ออก ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3 นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3 นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ ทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกหรือหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มีถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละครับ โอเคนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องโอเคโชคดีบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม นี่ไงพุ่มเงินนั่งตรงนี้แหละมี3รูนะครับมี3ช่องทางนะครับเห็นไหมพี่น้องมันได้ กับได้นะครับได้ นี่ก็ลงบันไดเลื่อนนะครับพี่น้อง
All passengers are requested to declare your belongings. Thank you for cooperation. 各位乘客请注意，为了
ถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละครับ นี่ไงพุ่มเงินนั่งตรงนี้แหละ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ขอนั่งพักเพื่อเอา ระยะเวลา3 นาทีให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา3 นาทีมันอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินต่อนะครับ อยู่ใต้ดินแล้วก็ได้อยู่แบบ เหมือนบนพื้นดินข้างบนนั่นแหละพี่น้องนะครับมันมีความสุขทุกอย่างนะครับ ทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกเรื่องหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มีถ้าอยากถ่ายอีกก็ถ่ายได้นะครับ นั่งตรงพุ่มเงินนี่แหละทางเดียวนะครับพี่น้องมันเป็นหลายๆทางนะครับ ฝั่งหัวลำโพงฝั่งนั้นก็มีหัวลำโพงฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะเดินออกเรื่องหัวลำโพงฝั่งที่ผมเดินมาก็มี
和他人的安全，请配合工作人员的要求检查。